คือ ขนมปัง ใช่ไหม
ขนมปังค่ะ
ไก่หยอง โบโลน่า ไม่มีน้ำสลัด
ใช่ค่ะ
อืมอืมแค่นี้ก็อร่อยแล้วอ่ะ
หืม
มันเป็นแซนด์วิชโบราณอ่ะ
แซนด์วิชโบราณที่ไม่โบราณ
อืม อืม บนน้ำสลัด มันมีส่วนผสมของน้ำมัน เจ็บแผลอยู่กินไม่ได้
แม่กินไม่ได้
กินแห้งๆเงี้ยได้ <laughs> มันก็อร่อยนะ อืม อืม
แต่จริงๆมันก็เหมือนที่อาจารย์ที่เขาโทรมาหา Nicky เขาบอกกันนะว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่จะมีความเป็นแม่
อือหือ
คือทุกคนสามารถมีลูกได้อะเพราะว่าทุกคนมีมดลูกใช่ไหม
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่ จะเป็นแม่ที่มีจิตใจเป็นแม่
ใช่
เพราะคนส่วนใหญ่เขาก็ยังเห็นความ ความเป็นส่วนตัวสำ
อร่อย